สองคนค้นคนพารวย สวัสดีครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดเลขวิ่งพารวย หลังจากงวดก่อนนั่นบ่ได้ลงคลิปให้นะครับท่านผู้ชม เข้าซีเต็มๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า งวดนี้ มาชมกันต่อเลยครับท่านผู้ชม สูตรเด็ด เลข วิ่ง พารวย งวดนี้ที่เป็นงวดที่ยี่สิบแปดนะครับท่านผู้ชม ประจำวันอังคารที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวแรกคือสามนะครับท่านผู้ชมสำหรับสูตรเด็ดเลขวิ่งพารวยนี่เมื่อก่อนนี่ให้สามตัวแต่เดี๋ยวนี้คัดเน้นๆให้เหลือแค่สองตัวนะครับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผู้ใดชอบกะตามผู้ใดบ่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชม ตัวที่สองห้าสำหรับสูตรเด็ดเลขวิ่งพารวยนี่การันตีได้เลยนะครับท่านผู้ชม หน่อยที่สิพลาดนะครับท่านผู้ชมให้ห้าให้เลขสามกับเลขห้านะครับงวดนี้ งวดประจำวันอังคารที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ฟรีฟรีขอจงโชคดีของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผมนะครับท่านผู้ชม เอาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดเลขวิ่งพารวย งวดที่ ยี่สิบแปด ประจำวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวแรกคือเลขสามนะครับท่านผู้ชม ตัวสองคือเลขห้า อันนี้คือสูตรเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชม สูตรเลขวิ่ง ตัวแรกเลขสาม ตัวสองเลขห้า ให้ฟรีฟรี ขอจงโชคดีของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผมนะครับท่านผู้ชม สำหรับสูตรเด็ดเลขวิ่งพารวยนี่ การันตีได้นะครับท่านผู้ชม หน่อยที่สีพลาดนะครับ แต่ว่าสูตรทุกสูตรก็มีพลาดได้ทุกสูตรครับท่านผู้ชม สองคนค้นคนพารวย สวัสดีครับ พบกันงวดต่อไป